สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกับ KruMint อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาดนตรี ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเนื้อหาเรื่อง เครื่องดนตรีสากลค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ วันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยออกมายืดเส้นยืดสายกันนิดนึงค่ะ ลองลุกขึ้นมาเลยนะคะ เอ๊ะ คุณครูแอบเห็นนะว่าใครยังไม่ลุกขึ้นมา อ้าว ลองลุกขึ้นมากันเลยค่ะ แล้วลองยืดเส้นยืดสายกันนิดนึงนะคะ เอ๊ะคุณ KruMint จะให้ทำอะไรนะ เดี๋ยวเราลองไปยืดเส้นยืดสายกันในบทเพลงนี้กันเลยค่ะ
อยากจะเรียนกับ KruMint ไปไปไป ยกมือขึ้นมามามาและส่ายเอวตามคุณครูในวันนี้นี่นี่เราจะเรียนดนตรี มามามาพวกเราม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 าเรียนรู้รู้รู้เครื่องดนตรีสากล เจอเครื่องดนตรีตั้งมากมาย แต่ก็ยังแยกประเภทไม่ได้ อย่าทำเนียน มาเรียนกันเลยไหม เครื่องดนตรีสากลนั้น แบ่งออกเป็น5ประเภท ประเภทแรกคือเครื่องสาย ซึ่งจะมีสายเป็นหลัก ต่อด้วยสองเครื่องเป่าลมไม้ จะเกิดเสียงด้วยการเป่า และสามเครื่องเป่าลมทองเหลือง ตรงปากเป่า เราเรียกกำพวด ยกมือขึ้นมามามาแล้วส่ายเอวตามคุณครูในวันนี้นี่นี่เราจะเรียนดนตรี มามามาพวกเราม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 าเรียนรู้รู้รู้เครื่องดนตรีสากล เจอเครื่องดนตรีตั้งมากมาย แต่ก็ยังแยกประเภทไม่ได้ อย่าทำเนียน มาเรียนต่อกันเลยไหม ต่อด้วยสี่เครื่องตีกระทบ ใช้กำกับจังหวะให้เพลง จะเกิดเสียงด้วยการเคาะ หรือจะเป็นการสั่นสะเทือน และหาประเภทเครื่องลิ้มนิ้ว จะมีลิ้มนิ้วสำหรับกด เพื่อให้เกิดเสียงสูงและต่ำ ใช้บรรเลงดำเนินทำนอง เจอเครื่องดนตรีตั้งมากมาย แต่ก็ยังแยกประเภทไม่ได้ อย่าทำเนียน มาทบทวนกันอีกครั้ง เครื่องดนตรีสากลนั้น แบ่งออกเป็น5ประเภท ประเภทแรกคือเครื่องสาย ต่อด้วย2เครื่องเป่าลมไม้และ3เครื่องเป่าลมทองเหลือง ต่อด้วย4เครื่องตีกระทบ และสุดท้าย5เครื่องเล่นนิ้วจำกันได้ไหม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะจำกันได้หรือเปล่า ถ้าหากยังจำกันไม่ได้ เปิดเพลงนี้ ทบทวนได้อีก
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ เราได้ลองยืดเส้นยืดสายกันในบทเพลง ประเภทของเครื่องดนตรีสากลแล้ว มีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ว่าเครื่องดนตรีสากลนั้นแบ่งออกเป็นกี่ประเภท แต่ถ้ายังตอบไม่ได้ เราลองไปเริ่มเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้นี้เลยค่ะ
เรื่อง เครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลแต่ละประเภท มีรูปร่างลักษณะและวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกัน และมีลักษณะเสียงแตกต่างกันไปตามลักษณะของเครื่องดนตรี ซึ่งเครื่องดนตรีสากลนั้นได้ถูกแบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่ 1 นั้นก็คือเครื่องสายค่ะ เครื่องสายเป็นเครื่องดนตรีที่มีสายเป็นหลัก สายของเครื่องดนตรีนะคะ อาจเป็นโลหะผสมเอ็น ขึงให้ตึง และปรับระดับเสียงได้ค่ะ เกิดเสียงโดยการสีหรือดีด บทบาทหน้าที่นะคะ ใช้บรรเลงดำเนินทำนองเพลงและประสานเสียงค่ะ เรามาดูเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายกันเลยค่ะ ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส กีตาร์ ฮาร์ป และแบนโจค่ะ ประเภทที่ 2 คือเครื่องเป่าลมไม้ค่ะ เครื่องเป่าลมไม้เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการเป่าลมผ่านช่องไปในท่อค่ะ ซึ่งเครื่องดนตรีนั้นทำมาจากไม้ แต่ปัจจุบันบางชนิดทำจากโลหะและวัสดุสังเคราะห์ค่ะ ใช้บรรเลงดำเนินทำนองนั่นเอง เรามาดูเครื่องเป่าลมไม้ชนิดไม่ใช้ลิ้นกันค่ะ ได้แก่ฟลูต ปิกโกโล และขลุ่ยรีคอร์เดอร์ค่ะ มาดูเครื่องเป่าลมไม้ชนิดใช้ลิ้นประเภทลิ้นเดี่ยวกันค่ะ คลาริเนต และแซกโซโฟนค่ะ มาต่อกันที่เครื่องเป่าลมไม้ชนิดใช้ลิ้นประเภทลิ้นคู่ค่ะ โอโบ บาสซูน ประเภทที่ 3 ก็คือเครื่องเป่าลมทองเหลืองค่ะ เครื่องเป่าลมทองเหลืองเป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะค่ะ จะมีปากเป่าที่เรียกว่ากำพวด ใช้บรรเลงดำเนินทำนองเพลงและประสานเสียงไปพร้อมกับเครื่องดนตรีอื่นค่ะ ซึ่งได้แก่เฟรนช์ฮอร์น ทรอมโบน ทรัมเป็ต ทูบา คอร์เนต ยูโฟเนียม และซูซาโฟนค่ะ ประเภทที่ 4 ก็คือเครื่องตีกระทบค่ะ เครื่องตีกระทบเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากการเคาะและการสั่นสะเทือนให้เกิดเสียงค่ะ ใช้กำกับจังหวะให้กับเพลง และบางเครื่องตีใช้ดำเนินทำนองและประสานเสียงได้ค่ะ มาดูเครื่องตีที่มีระดับเสียงแน่นอนกันค่ะ ระฆังราว ไซโลโฟน และเบลไลล่าค่ะ ต่อด้วยเครื่องตีที่มีระดับเสียงไม่แน่นอนกันค่ะ กลองเบส กลองสแนร์ กลองคองก้า กลองชุด และฉาบค่ะ และประเภทที่ 5 ก็คือเครื่องลิ่มนิ้วคีย์บอร์ดค่ะ เครื่องลิ่มนิ้วคีย์บอร์ดจะมีลิ่มนิ้วสำหรับกดเพื่อให้เกิดเสียงสูงต่ำค่ะ ใช้บรรเลงดำเนินทำนองและมีทั้งเสียงสดใสและไพเราะค่ะ ซึ่งได้แก่เปียโน เมโลเดียน คีย์บอร์ดไฟฟ้า และแอคคอร์เดียนค่ะ เราลองมาฟังตัวอย่างเสียงเครื่องดนตรีทั้ง 5 ประเภทกันนะคะ กีตาร์ค่ะ ไวโอลิน ฟลูตค่ะ คลาริเนต ทรอมโบน ซูซาโฟน เบลไลล่า กลองชุด เมโลเดียน เปียโน เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนนะคะ เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ 1. ประเภทเครื่องสาย 2. เครื่องเป่าลมไม้ 3. เครื่องเป่าลมทองเหลือง 4. เครื่องตีกระทบ และ 5. ประเภทเครื่องริมนิ้วคีย์บอร์ดค่ะ แต่ถึงเครื่องดนตรีสากลแต่ละประเภทจะมีรูปร่างลักษณะ วิธีการบรรเลง และเสียงที่ต่างกันอย่างไร เมื่อนำมาบรรเลงร่วมกัน จะทำให้เกิดเพลงที่ไพเราะค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคุณ KruMint ในรายวิชาดนตรีกับหน่วยการเรียนรู้ครั้งต่อไปค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนย้อนหลังได้ที่ช่อง KruMintKITTIYA นะคะ